สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับ ก็ช่วงนี้มีการพูดถึงกันเยอะกับคำว่า new normal new norm นะครับ เมื่อเมื่อวานผมก็เพิ่งพูดเรื่องของคำว่า new norm ไปเองใช่ไหมฮะ แล้วก็เราจะเห็นหลายๆสำนักเนี่ยก็เริ่มมาพูดกันแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็เริ่มผ่านจุดเริ่มต้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ ลดลงนะฮะ ก็มีการ ถกกันอะไรคือ new normal ของคนยุคหลังโควิดนะครับ อะไรคือ norm ใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ก็อย่างที่เราคุยกันมาหลาย episode แล้วนะครับ แต่ก็มีผู้ฟังท่านหนึ่งถามผมตรงๆเลยนะครับ ก็ก็ถามว่าไอ้ new normal แปลว่าอะไรนะครับ new new norm เนี่ยมันคืออะไรหรอนะครับ เห็นพูดกันเป็นเทอมเหลือเกิน ซึ่งก็ซึ่งก็เป็นคำถามที่ดีนะ ผมว่าคือเราเราใช้ไอ้พวกคำเทอมพวกเนี้ยกันเป็นเรื่องปกตินะครับ จนเราก็ลืมคิดว่าคนบางคนเองก็อาจจะแบบ เอ๊ะมันแปลว่าอะไรใช่ไหมฮะอืม อ่าก็ต้องบอกอย่างนี้ครับไอ้คำว่า new normal หรือ new norm เนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือนคำเรียกที่เขาพยายามจะอธิบายสภาวะหรือพฤติกรรมนะฮะ พฤติกรรมปกติ คือพฤติกรรมปกติที่มนุษย์เราเนี่ยนะครับใช้แล้วก็มองโลกต่างๆนั่นเองนะครับแต่เราเติมคำว่า new เข้าไปเนี่ยแปลว่ามันคือการมองแบบใหม่ มันคือการมองที่ต่างไปจากเดิมหรือไม่เหมือนเดิมเป็นต้น นะครับ ซึ่งตรงนี้บางคนอาจจะมองว่ามันคือเรื่องของพฤติกรรมเป็นหลัก ก็จะบอกอย่างนั้นก็ได้ คือถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของสาย ธุรกิจการตลาดเนี่ย New Normal เนี่ยก็จะพยายามไปโฟกัสกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่จะส่งผลให้เกิดธุรกิจ ส่งผลกับสภาวะตลาดต่างๆ ใช่ไหมนะครับ เช่นเราคุยกันว่า New Normal คือคนเนี่ยนะครับจะเริ่มมีพฤติกรรมในการสั่งซื้อของออนไลน์มากขึ้น เสพสื่อออนไลน์มากขึ้นแทนที่จะเสพสื่อผ่านทาง ช่องทางปกติทั่วๆไปนะครับ เริ่มมีการรีวิวอะไรนี่คือคำว่าพฤติกรรมใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพูดจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่ สิ่งที่ตอนนี้นะครับคนคนยุคปัจจุบันเนี่ยทำกันอยู่เนี่ยนะครับถ้าเราพูดง่ายๆอย่างเช่นการเสพข้อมูลผ่านทางออนไลน์ซื้อของผ่านช่องทางดิจิตอลนะครับหาคู่หรืออ่ามี relationship นะความสัมพันธ์เนี่ยนะครับผ่านทางดิจิตอลเนี่ยนะครับ มันก็ถือว่าเป็น new normal เหมือนกันนะครับในยุคหนึ่งเพราะว่าคนรุ่นก่อนๆเนี่ยนะครับก็จะมองว่าการทำเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าจะทำหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ว่าพอพอเวลามันผ่านไปเนี่ยนะครับเทคโนโลยีมันขับเคลื่อนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ค่านิยมอะไรแบบนี้มันเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าเรื่องของการเสพสื่อออนไลน์เรื่องของการดูวิดีโอออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็น เรียกว่า normal หรือ norm ณ ปัจจุบันไปแล้วนะครับเป็นไงเป็น norm ต้องบอกว่าคนหลายๆคนเองทุกวันนี้ก็เริ่มคุ้นชินกับการดูวิดีโอสตรีมมิ่งดูบริการพวก Netflix อะไรต่างๆนะครับในยุคนึงเราอาจจะว่าเรื่องแปลกใหม่นะครับแต่ตอนนี้เริ่มเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีอะไรที่เป็น new เข้ามาอีกใช่ไหมครับอืมก็อันนี้คือภาพแบบของเชิงธุรกิจและการตลาดนะครับแต่สำหรับผมเวลาผมมองผมก็ไม่ได้คิดเรื่องของธุรกิจการตลาดเพียงอย่างเดียวผมมองว่ามันคือการเข้าใจวิธีการคิดนะฮะทัศนคติของคนแล้วก็อะไรต่างๆที่สามารถกลายมาเป็นสิ่งที่หลอมรวมให้เกิดความเป็นมนุษย์ของคนแต่ละยุคขึ้นมานั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าในแต่ละยุคนะนะครับมนุษย์เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าปกติเนี่ยมันก็จะมีการ เคลื่อนเปลี่ยนบิดหรือบางทีก็ถูกลดทอนไปตามกาลเวลานั่นเองใช่ไหมฮะ เราจะเห็นว่าวัฒนธรรมบางอย่างหรือขนบบางอย่างเนี่ยสมัยก่อนมองว่าเป็นเรื่องปกติแต่ตอนนี้อาจจะมองถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดปกติเป็นเรื่องที่ล้าหลังแล้วก็ควรจะยกเลิกไปแล้วนะครับขณะที่บางอย่างก็อาจจะยังเก็บไว้ก็ได้นะครับก็เป็นไปตาม กระแส ของโลกนั่นเองนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยด้านเทคโนโลยีก็ได้เช่นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ขึ้นมาได้ว่าอันเนี้ยนะครับไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับไอ้นี่ไม่ไม่เห็นต้องทำอย่างนี้เลยเพราะว่าวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำให้ ขนบบางอย่างหรือพฤติกรรมบางอย่างของเราไม่จำเป็นต้องทำใช่ไหมครับหรือบางครั้งก็เกิดจากการรับวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามาใช่ไหมฮะทำให้วัฒนธรรมบางอย่างนี่มันเปลี่ยนไปนะครับเอาตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเราก็มีวัฒนธรรมเรื่องของ เรียกว่ามีแบบมีภรรยาหลายคนใช่ไหมครับในในสังคมใช่ไหมหรือ วัฒนธรรมเรื่องของการมีบุตรหลายๆคนอะไรก็ว่าไปแต่ว่าพอเรารับวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามาปุ๊บเราก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องของการมีผัวเดียวเมียเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็เลยเกิดคำว่า new normal เข้ามานั่นเองนะครับก็อันนี้ก็จะเห็น สภาวะที่มันเปลี่ยนไปทางด้านวัฒนธรรมนะครับเทคโนโลยีก็เข้ามาเปลี่ยนด้วยใช่ไหมฮะ บางครั้งมันก็อาจจะเกิดขึ้นจากสภาวะสถานการณ์บางอย่างอย่างเช่นที่เราคุยเรื่องนี้แหละเรื่องของโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับก็มันทำให้เกิดสถานการณ์ใหม่ๆขึ้นมาในการใช้ชีวิตมันเริ่มเกิดวิถีชีวิตใหม่ๆขึ้นและวิถีบางอย่างที่เราเคยพยายามต่อต้านมันหรือไม่เห็นด้วยกับมันเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ก็ เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็บางครั้งมันก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราทำบางอย่างเป็นปกติมากๆแต่แล้วมันมีการค้นพบอะไรบางอย่างหรือทำให้เราเห็นว่ามันเป็นข้อเสียเราก็เริ่มที่จะการต่อต้านมันแล้วก็เกิด new normal อีกอย่างเช่นเรื่องของสมัยก่อนเราเคยใช้โฟมใช้พลาสติกเป็นเรื่องปกติตอนนี้หลายๆคนเองก็เริ่มคิดว่ามันเป็นเรื่องผิดปกตินะครับแล้วก็คิดว่าเราควรที่จะพยายามลดมันให้มากที่สุดให้ทำได้กระแสเรื่องของการรีไซเคิลก็กลับมาเป็นเรื่องสำคัญอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่า norm norm หรือ normal แล้วก็ new norm new normal เนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับสำหรับผมมันเป็นเหมือนวัฏจักรที่เกิดขึ้นไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่า เราจะมีปัจจัยภายนอกของชีวิตเราเนี่ยนะครับเข้ามาเขย่ามันอยู่อย่างสม่ำเสมอ เราก็จะหมุนควงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามกาลเวลานั่นเองนะครับ หนึ่งในสิ่งที่ผมคิดว่าคุณจะเห็นเป็นเรื่อง New Normal อยู่ตลอดเวลาเลยคือเรื่องแฟชั่นนั่นแหละนะ <laughs> แฟชั่นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลาตามยุคสมัยใช่ไหมครับ สมัยคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นแบบนึง สมัยปู่ย่าตายายก็เป็นแบบนึงใช่ไหมฮะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ซึ่งแฟชั่นอาจจะเกิดขึ้นจากเช่นวัฒนธรรมนะครับ ยุคนึงเราเป็นพวก ถอดเสื้อนะครับ แล้วพอดีเราต้องการให้ดูเป็นประเทศที่ มีวัฒนธรรม เราก็บอกให้ใส่เสื้อใช่ไหมครับ บางครั้งก็เกิดขึ้นจากเทคโนโลยี เช่น วิวัฒนาการของการพัฒนานะครับ พัฒนาเรื่องของตัววัตถุวัตถุดิบต่างๆ ก็ทำให้เกิดการออกแบบเสื้อผ้าแบบใหม่เข้ามาใช่ไหมฮะ หรือบางทีก็คือเกิดขึ้นจากการที่คนเนี่ยไปสร้าง สร้างคอนเทนต์บางอย่างมาไปสร้างวัฒนธรรมบางอย่างมา แล้วก็ทำให้เกิดกระแสใหม่ๆว่าตอนนี้แต่งตัวต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือเล่าสู่กันฟังง่ายๆว่าไอ้ normal norm มันเกิดขึ้นนะครับ แล้ววันหนึ่งก็จะเปลี่ยนให้ไปสู่สิ่งใหม่ที่เรียกว่า new norm new normal ไปเรื่อยๆ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เราจะอยู่กับมันอย่างไร สิ่งสำคัญผมว่ามันเป็นคือการที่คนทำธุรกิจนักการตลาดหรือแม้กระทั่งทุกๆคนเนี่ยนะครับ เราต้องหมั่นสังเกตและเราพยายามดูว่ามันมีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงบ้าง มันมีอะไรเข้ามาที่ทำให้ไอ้สิ่งที่เราเคยเรียกว่าปกติเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน เปลี่ยนไป บ่อยขนาดไหนนะครับ เปลี่ยนไปในระยะเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือสิ่งที่จะต้องคิด หมั่นสำรวจอยู่เสมอ เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ตกขบวนนั่นเองนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้ฟังคุ้นๆ มันคล้ายๆกับสิ่งที่เราทำพวก ไอ้พวก pace analysis อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมบอกว่าก็ใช่นะครับ มันก็คือการมองภาพไปแหละว่ามันมีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลกับธุรกิจบ้างนะครับ ทั้งตรงทางตรงทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับอืมนี่คือสิ่งที่เล่ากันไว้นะครับ แล้วก็อยากให้เข้าใจ อยากให้ตื่นตัว แล้วก็พยายามหมั่นสังเกตอยู่เสมอ อย่ารอให้คนอื่นมาบอกคุณว่า new normal คืออะไร นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกไปสุดท้ายนะครับ คือ อย่ารอให้คนอื่นมาบอกว่า new normal คืออะไร ผมว่าจริงๆ แล้วสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องสังเกตและคิดด้วยตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนอื่นมาบอก แปลว่าคุณกำลังช้ากว่าคนอื่นไประดับหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ มันจะมีคนที่คิดและเห็นก่อนและรีบขยับก่อน และเขาจะคว้าโอกาสได้ก่อนเสมอนั่นเองนะครับ ก็ขอให้หมั่นดูหมั่นพิเคราะห์ แล้วก็หมั่นปรับตัวอยู่เสมอนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่คุยกันใน episode นี้ของ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องการตลาดครับ ติดตามกันได้ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ